สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม IT GARK-GARK นะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีวิธีการ ติดตั้ง Windows นะครับผมในกรณีที่บางทีเพื่อนๆเนี่ยเวลาติดตั้ง Windows แล้วเนี่ย มันไม่ให้ติดตั้งนะครับผมก็ปัญหานี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกับเครื่องที่เป็นเครื่องรุ่นใหม่ๆนะครับผมเพราะว่ามันจะมีที่เป็นระบบของมันเองนี่แหละครับผมที่มันทำเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ผมก็ อธิบายไม่ถูกนะครับผมเอาเป็นว่านะครับ ในกรณีที่บางทีเรา format แล้วลง Windows ไม่ได้เนี่ยแล้วมันขึ้น error นะครับ เราจะมีวิธีแก้ยังไงนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าที่เคยเจอนะครับผม จะมากับเครื่องที่เป็น ที่เคยโกดมาก่อนนะครับผมแล้วก็พอเราจะลงที่เป็น ลงแบบลงสดนะครับผมถ้าเรียกง่ายๆนะครับก็คือใช้แผ่นลงหรือว่าทำเป็นบูทที่เป็น USB ลงตามขั้นตอนปกติเนี่ย เวลาเราลงเนี่ย format ปุ๊บ มันจะ พอเราจะติดตั้งเนี่ยมันจะขึ้น error นะครับผมอันนี้เราจะมีวิธีแก้ยังไงนะครับ ก็จะเห็นจากในตัวอย่างนะครับผม ในวิดีโอนะครับผมว่ามันเป็นลักษณะนี้นะครับ วิธีแก้ของผมนะครับผมอันนี้เป็นวิธีง่ายๆนะครับผมแต่อาจจะไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเราต้อง format ทั้งลูกนะครับผมต้องลบ drive ทุก drive ออกหมดก่อน แล้วก็เราค่อยติดตั้งใหม่นะครับสำหรับใครที่ทำการ format Windows ตัวเก่าไปแล้วนะครับผมแล้วไม่สามารถที่จะ บูตเข้ามาเก็บข้อมูลได้นะครับผมอย่างเช่นข้อมูลที่อยู่ในไดรฟ์ D นะครับเราก็อาจจะถอดฮาร์ดดิสก์นะครับผมไป ต่อแล้วก็เก็บไว้กับเครื่องอื่นนะครับผมหรือว่าเราจะใช้แบบ ที่เป็นตัวบูต ที่เป็น Hiren Boot นะครับผมหรือว่าตัว multi boot ต่างๆที่มีให้บูตใช้งานนะครับผมถ้าใครไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงหรือว่า ตัวไหนที่จะ เข้ามาเก็บงานของเราได้เนี่ยก็สามารถ เข้าไปดูในคลิปของผมนะครับผมที่ตัว i ด้านบนเลยนะครับ อันนั้นก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้บูตเพื่อที่จะเข้ามาในตัวเครื่อง หรือว่าเข้ามาในฮาร์ดดิสก์ของเรา แล้วก็ทำการเก็บข้อมูลออกไป ก่อนที่เราจะทำการ format นะครับผม ครับผมพอเราทำการ เก็บข้อมูลในเครื่องของเราทั้งหมดแล้วนะครับผมทีนี้นะครับผมก็จะบูต Windows นะครับโดยใช้แผ่นบูตหรือว่าใช้เป็น USB ที่เราได้สร้างตัวบูตแบบ USB ขึ้นมานะครับผม พอถึงขั้นตอนในการ format hard disk นะครับผม เดี๋ยวผมจะ format ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือทำการ delete drive แล้วก็สร้าง drive ขึ้นมาใหม่นะครับผม วิธีนี้นะครับส่วนใหญ่ถ้าเรา ทำวิธีนี้ครั้งแรกเนี่ยการลง Windows ในครั้งต่อไปเนี่ยมันก็จะ ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็เราก็จะลงเหมือนที่เราเคยลงปกตินะครับ ไม่ต้องมาเก็บงานไม่ต้องมา delete ตัว partition ใหม่นะครับผม ก็ ลองดูวิธีนี้กันนะครับผมสำหรับใครที่ยังติดตั้ง Windows ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ขึ้น Error เหมือนเครื่องของผมเนี่ยนะครับผม ทีนี้นะครับเราก็เข้ามาในหน้า drive ของเราแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ delete drive ทั้งหมดเลยนะครับ ให้กลายเป็น drive เดียวนะครับผม แล้วก็ ที่จริงก็เราต้องกด new นะครับผม หรือว่าจะถัดไปเลยก็ได้ ถ้าถัดไปเนี่ยเวลาเรา แบ่ง drive เนี่ยมันจะยากนะครับ ผมแนะนำให้เราสร้าง drive ที่เป็น drive C ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ ใส่ตรงนี้ก็ใส่เป็นจำนวน drive ของเราไปเลยที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ผมจะใส่เป็น150 จิกนะครับผมสำหรับ drive C นะฮะ ผมพอเสร็จแล้วกด apply นะครับ กดโอเคนะครับผม จะเห็นว่านะครับ ถ้าเป็น Windows 10 เนี่ยมันจะสร้างpartition หลายๆ partition ขึ้นมาเยอะแยะไปหมดนะครับ เอาอันนี้ผมสร้างมา 15 จิกนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมจะลบนะครับผมแล้ว ก็สร้างตัว drive ใหม่นะครับผมให้มันได้ 150 จิกนะครับสำหรับ drive C นะฮะเดี๋ยวผมลบใหม่ก่อนนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ทำตามก็100 จิกก็ 100,000 นะครับประมาณนะฮะถ้า ใครไม่มีเครื่องคิดเลขนะครับ ถ้ามีเครื่องคิดเลขก็คูณเอาแล้วกันนะครับผม100คูณ1024ครับผม นะครับพอเราแบ่งได้แล้วนะครับ ไดรฟ์ที่เราจะทำการ ติดตั้ง Windows นะครับผมเราก็ format ก่อนนะครับ ส่วนไดรฟ์ D เราจะ สร้างเลยก็ได้นะครับผม หรือว่าเราจะรอไปสร้างใน Windows ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็คือ พอเราติดตั้ง Windows เสร็จเนี่ยเราสามารถไปคลิกขวาตรง My Computer นะครับ แล้วก็สร้างไดรฟ์ได้เลยนะครับ ส่วนไดรฟ์ที่เป็นที่เราจะลง Windows นะครับ เราก็ format ไป1ครั้งแล้วกดถัดไปได้เลย กด next ได้เลยนะครับผม แค่นี้นะครับ Windows ก็จะติดตั้งให้เราแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ติดปัญหาอยู่นะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับผม หรือใครมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมก็มาแบ่งปันกันนะครับ มาแชร์กันนะครับผมสำหรับใครที่ ติดปัญหาอะไรก็คอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปนะครับ หรือว่าจะไปคุยกันที่ Facebook IT GARK-GARK นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมใต้คลิปเลยตามลิงก์เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีครับ